ตื่นกล้องตื่น
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องชาวเกษตรกร ที่เคารพรักทุกท่านนะครับคือเก่าพี่น้องมือนี้จ่าทีมก็ยังอยู่ที่คอกของพ่อเจียมนะครับความเดิมจากคลิปที่แล้วก็คือจ่าทีมพาพี่น้องมาเปิดราคาควายในคอกพ่อเจียม นะครับส่วนเบอร์โทรศัพท์เนี่ย นะครับให้พ่อเจียมบอกสู่ฟังนะครับก่อนที่เขาไปชมนะครับก็อย่าลืมนะครับพี่น้องที่เขามาชมใหม่ ก็รบกวนนะครับกดไลค์นะครับกดติดตามช่องจ่าทีม channel นะครับให้กำลังใจจ่าทีมนะครับได้เห็นคลิปใหม่ๆนะครับให้พี่น้องเราได้รับชมไปตลอดนะครับ บ่เป็นการเสียเวลาจ่าทีมพาพี่น้องไป
จับดีๆจับดีๆ
ทำความรู้จักกับพ่อเจียมพ่อเจียมนี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
พ่อขอเบอร์โทรศัพท์
0857433542
ครับผมพ่อเจียมอยู่บ้านนาเลี้ยง
บ้านนาเลียง
หมู่ห้า
หมู่ห้า
คือเก่านะครับ
คือเก่า
โทรมาหรือว่าอยากเข้ามาชมตดยิงก็จะโทรมาหาพ่อ
ครับ เอา
มื้อนี้พ่อมาเปิดราคาควายยักษ์โต
โค้งสาม
โคมสาม
นี่แม่ไงแล้วก็ลูกน้อยแล้วก็แม่นั่ง
อันแม่หน้านี่คือเอื้อยเพิ่นน้อยๆนั่น
แมน
เห็นไหมครับ
แมนเอื้อยเพิ่น
มาชมแม่เพิ่นก่อนนะครับแม่เพิ่นมีความสูงเท่าไหร่ครับพ่อ
138ครับ
138นะครับพี่น้องครับส่วนสูงอยู่ที่138
ลูกเถิกลูกตัวผู้
เพิ่นได้จักลูกแล้วพ่อ
เพิ่นได้ นี่ละสองลูกนี่ละนี่ลูกสามที่ไปดิ
ลูกสามนี่คือขันสมใหม่คือจะเฮ็ดได้ตัวที่สามแม่นบ่
ตัวไม่คือที่ได้ตัวที่สาม อยากเตือนคน
นะครับ เพิ่นฮ้อนเพิ่นฮ้อน
เออ
<laughs> เพิ่นฮ้อนเพิ่นตื่นนะครับ
ครับ นี่ละ
มาเบิ่งลักษณะของแม่เพิ่นนะครับส่วนสูงอยู่ที่ 138เป็นควายที่มีลักษณะอ่างใหญ่นะครับพี่น้องอ่างใหญ่อัตลักษณ์เนี่ยนะครับเบิ่งอัตลักษณ์ก่อน
138
นะครับอัตลักษณ์ชัดเจนดี
ชัดเจนตาแก้มแก้มจ้ำ
นะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ
บ่ถกบ่ถอน
บ่ทกบ่ถอนบ่มีตำหนิหยังนะพ่อเนาะ
บ่แซม บ่มีตำหนิหยังจังแนว
บ่ทกบ่ถอนบ่ดอกบ่แซม
แมนครับ
นะครับ กับลูกเถิกน้อยตัวนึงนะครับผม
ครับลูกเถิกน้อย บ่ทันได้พอเดือนนี้นั่น
บ่น้ำพ่อเดือนเบิ่งถ่ายก่อนเบิ่งถ่ายเบิ่งถ่าย
ครับ ครับ
พี่น้องเพราะว่าบางคนนี่มักเบิ่งถ่ายนะครับ
หยุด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 
เบิ่งเชิงกรานเชิงถ่ายเพิ่นนะครับการคลอดลูกเพิ่นจะเป็นแนวใด นะครับแบบใด
มาย้ำมาอีกครับหยุด
นะครับนี่แหละครับถ่ายเพิ่นนะครับถ่ายใหญ่นะครับพี่น้องถ่ายใหญ่นะครับเปิดเลยนะครับคลอดลูกง่ายนะครับพี่น้องครับ พี่น้องผู้ใดสนใจนะครับ ส่วนสูงที่138นะครับเป็นควายมีลักษณะอ่างใหญ่น้ำนมดีป่ะพ่อ
ห่วยว่ามันใส่ได้อยู่ได้
นะครับกินข้าวเดียวก็อิ่มแม่นบ่
ดีอยู่ นมกะคู่ดีอยู่
สี่เต้านะพ่อเนาะนมดีสี่เต้านะครับพี่น้องครับ
ที่เต้า เงา บ่ถกบ่ถอนบ่แซมบ่มีหางแซม
นะครับผม บ่แซมบ่ดอก
บ่ดอก
นะครับ
ครับ
ประกันตามนี้ทุกอย่างเลยก็ว่าได้
ลูกกันผัดแห้งแดงงามซ้ำมัน
ลูกนี้เป็นลูกพ่อไหนพ่อ
ที่มันกล้วยกลุ่มปะ
ลูกควายกรมปศุสัตว์เนาะครับเนาะ
เพราะว่าซื้อเขาเจ้ามาเขาเจ้าบ่มีใบให้แม่
เป็นลูกกลมนะครับเป็น
แต่ว่าหมู่เดียวกันอยู่บ้านโคกกลางว่าลูกไผ่ท่องมาสั่นไผ่หยังกะจีมันบ่แม่นดอกมันกะจีลูกว่าบ้านๆมาคุยกลมเพิ่นนั่นล่ะ
ครับผมเพราะว่าบ่มีเอกสาร
บ่มีเอกสาร
นั่นแหละเป็นหยังคือต้องแนะนำพี่น้องให้เก็บเอกสารใบหลอดไว้นะครับเพื่อที่จะการันตีว่าควายตัวนี้ คือลูกพ่อนี่อีหลี
ครับ
นะครับนี่คือของแท้อีหลีนะ
ครับ
ครับนี่คือต้องย้ำเตือนพี่น้องให้เราเก็บเอกสารใบหลอดไว้นะครับดีๆนะครับ เนี่ยนะครับตาแต้มแก้มจ้ำนะครับปากใหญ่
โอ้หน้าตาเราดี
หน้าตาดี
ซื้อเราซื้อว่าดาราผู้นี้
แม่ดารา
แม่ดาราผู้นี้
คือความงาม
ความงาม
ครับมีความงาม
เรามีความงามเราอย่างเงยดีดีคุ้ยแม่นี่
ครับผม
เอวบักเผาก็ใหญ่เด้
บอกให้แล่นก็แล่นบอกให้ย่างก็ย่างกันบอกง่าย
อันนั้นซื้อว่าป๊อปไปนะ
มาเบิ่งเอื้อยเพิ่น
ป๊อปไอ น้องลูกสาวเพิ่นป๊อปไอ
น้องป๊อปอายสวัสดีพ่อจักปีแล้วพ่อ
กะทินั่นละน้องห่วมมาละคุ้ยน้องห่วมมาละกะทิ2 ปีนี่ละกะทิปีกว่าๆนี่ละ
อยู่เลาะนี่แหละเนาะพ่อเนาะ
อยู่รอนี่แหละเพราะว่าน้องเรา
ส่วนสูงอยู่หลายปานใดพ่อ
ฮะ
ส่วนสูง
ส่วนสูง130กว่าแล้ว30 33นี่ละ
130บวกเนาะพ่อเนาะ
บักนั้น135สิแม่นอยู่ มันต่ำก็บักพระเอก
แล้วนี่นะครับนี่คือเอื้อยของเพิ่น
เอาเบิ่งเลยทั้งท้ายเงาหางไง
เอื้อยของควายน้อยตัวนั้นเบิ่งท้ายนะครับผู้ใดมักท้ายใหญ่ๆนะครับ
ท้ายดี เงาขั้วตัวนี้เงา
พี่น้องบ่แม่นธรรมดานะครับเบิ่งท้ายโลดเบิ่งท้ายเบิ่งหางนะครับผมแข้งขา
ยืน
นะครับดีนะครับผม ท้ายใหญ่ดีนะครับเปิดดีนะครับท้ายใหญ่ท้ายเปิดนะครับ นะครับผู้ใดชื่นชอบนะครับโคมสามแม่ลูก
ต้มสามแม่ลูก
นะครับผมเอาไป3ตัว
ครับ
หรือว่าแยกได้บ่พ่อหรือว่าให้ไป3เลย
บ่อยากแยกแล้วมันเป็นแม่กับลูกให้ไปน้ำกันซะ
บ่อยากแยก นะครับนี่นะครับบ่อยากแยกนะครับแม่กับลูกอยากให้ไปนำกัน
ครับ คัน บานนี้ก็ผู้เอาไปก็สิได้ไปทับเอาไหม
นะครับ
ทับยี่ห้อใดก็เอาใส่ แม่นั่นก็ที่ใกล้ที่พร้อมแล้วที่ทับมันก็ ที่ได้ทับแล้วละ
ครับผม
ก็บ่ได้ทับง่ายดอกเดี๋ยวมันคุ้ยก็ได้เพราะก็น้องห่วม
มักแบบใดก็จังไปเลือกใส่เอาเนาะพ่อเนาะก็
ครับ มักแบบได้เลือกใส่เอา
แบ่งกันไปพัฒนานะครับแบ่งปันกันไป
ตามมาแม่นี่ 138แท้ละนี่
ครับผม นะครับโคม3นี่นะครับมาฟังราคาว่าพ่อสิเปิดไว้หลายปานใดนะครับพ่อเปิดไว้หลายปานใดครับ3ตัวแม่ลูก
เปิดจากเปิดก็18กับ5,000นี่แหละไป
185,000 บาทนะครับได้
85,000 ครับ ก็ต่อรองได้คือเขา
3ตัวราคานี่ต่อรองกันได้
ครับต่อรองกันได้
นะพ่อเนาะหรือว่าการขนส่งแบบใดนะครับก็จังคุยกัน
ครับ ครับ
นะครับจังโทรมาสอบถามกันโทรมาคุยกันก็พอนะครับโคม3นะครับพี่น้องได้แม่ แล้วก็ลูกน้อย2ตัวนะครับตัวแม่ตัวหนึ่งตัวผู้ตัวหนึ่งนะครับผมแม่ส่วนสูงอยู่ที่138นะครับกับลูกสาวนะครับความสูงอยู่ที่133นะครับกับลูกชายนะครับที่เพิ่งเกิดนะครับผมอายุยังบ่ถึงเดือน นะครับเปิดราคาอยู่ที่ 185,000 บาทนะครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็อยากจะเบิ่งรูปเพิ่มเติมนะครับหรือว่าอยากจะวิดีโอคอลคุยกันก็พอก็
ครับ ครับ
ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไป
ครับ
นะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับ พ่อมีหยังฝากถึงพี่น้องเกษตรกรเฮาบ่ครับ
ก็ ก็อยากให้เกษตรกรนี่ผู้กำลังสิเริ่มนี่แหละครับอยากให้พัฒนาควายเฮาขึ้นไป อยากให้เลี้ยงนำกันเพราะว่ารายได้เฮาก็สิพอไปได้
ครับ ครับผม
เฮาซื้อแล้วเฮาก็บ่ได้ลงทุนอีหยังมากมายเฮาก็ลงทุนเทื่อเดียว บ่ได้ใส่กบใส่เบิกคืออ้อยเด้
ครับ
อันนี้ก็ซื้อแล้วก็มีแต่ดูแลไปเรื่อยๆเป็นปีเป็นหยังไป บำรุงเราไปเฮ็ดให้เรากินไปน้ำแน่
ครับ ครับ
จังซี่
ครับ
อยากให้เกษตรกรผู้บ่ทันได้อยากขึ้นอยากเลี้ยงก็อยากให้เลี้ยงนะ
ครับผมหันกลับขึ้นมาพัฒนา
หันกลับขึ้นมาพัฒนาของเก่าๆเฮาไว้เนี่ย
ครับผมเพื่อให้ลูกให้หลานเฮาได้เห็น
มันสิเบิด บาดนี้พัฒนาตะกี้พัฒนาตัวละพันเด้
ครับ
ซุมื้อพัฒนาตัวละแสน
ครับ
มันก็น่าเฮ็ดอยู่เด้เนาะ
แม่นอยู่ครับผม
ตะกี้ควายบ้านเฮานี่คอกนึงก็แต่งลูกไผ่บ่ได้พอสองบ่ได้พอคนดอก
ครับ
เพราะว่าควายบ่มีราคาซุมื้อขายตัวเดียวก็ได้เด้ค่าแต่งดอก
<laughs> แม่นอยู่ครับ
สิแต่งพอล้านก็กล้าขายล้านอยู่นี่
<laughs> ราคามันไปปานนั้นอีหลีครับคุมื้อนี้นะครับ
มันไปปานนั้นเด้ ครับ
เพราะว่าอิหยังก็ตามที่มีหน่อยมักสิมีราคาสูง
ครับ
นะพ่อเนาะ
ครับ
อย่างควายยักษ์ควายใหญ่มันหน่อยก็ต้องราคาสูงธรรมดา
เดี๋ยวนี้ควายเฮา ควายบ้านเฮาก็นำเข้าบ่ได้เด้
แม่นอยู่พ่อแม่นอยู่แม่นอยู่
ควายพ่อพันธุ์บ่มีเด้มาทางเชียงบินตัวนั้นตัวนี้บ่มีเด้
แม่น แม่นมีแต่
มีแต่งัว
งัวเนาะพ่อเนาะ
บ้านนี้ควายเฮาบ้านนี้ มีแต่อยู่ในไทยเฮานี่เด้ผลิตเอง
เออ
ตัวน้อยตัวใหญ่ก็อยู่นำเฮา
เนี่ยครับ ลุงธนาเยี่ยมแล้วบอกว่าควายงามที่สุดนะครับคือควายไทย
แม่น
นะครับควายงามที่สุดในโลกคือควายไทยนะครับพี่น้อง นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเฮากันกลับมาพัฒนาควายบ้านเฮา
ครับครับครับขึ้นมาเฮ็ดซอยกัน
นะพ่อเนาะ นะครับเปิดไว้
นี่
185,000 บาทราคานี้ต่อรองได้
85,000 ครับ ต่อรองได้ครับ
นะครับ
ครับ
ก็จังโทรมาสอบถามคุยกันนะครับก็ขอบคุญพี่น้องนะครับที่เขามาติดตามรับชมนะครับก่อนจากกันก็อย่าลืมคือเก่านะครับกดไลค์กดติดตามช่องจ่าทีม channel นะครับเป็นกำลังใจให้จ่าทีมในคลิปใหม่ๆนะครับให้พี่น้องเฮาได้รับชมไปตลอดนะครับหรือว่าพี่น้องผู้ใดอยากสิสนับสนุนจ่าทีมก็อยากสิเปิดราคางัวราคาควายนะครับก็สามารถติดต่อจ่าทีมมาได้ที่เบอร์ 0619701551 นะครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้จ่าทีมกับพ่อเจียมก็สิขออำลาพาจากพี่น้องกันแต่เพียงแค่นี้นะพ่อเนาะ
ครับ
ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ